สวัสดีครับ สนใจประเมินราคารถ คลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับ ชวนชมรถทรงสวยน่าใช้หนึ่งคันนะครับ ประหยัดอึดทนแน่นอนนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับ Toyota Vios นะครับ ปี สองพันสิบสาม มือเดียวป้ายแดงนะครับ หนึ่งจุดห้า Auto Airbag เอ บี เอส นะครับ สภาพสมบูรณ์ พร้อมใช้งานนะครับ ไปดูรถทดลองขับนะครับ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ใครจะผ่อนก็เดือนละประมาณ หกพันสี่ร้อย นะครับ หาไว้ใช้งานลองเช็คลองชมตรวจสอบสภาพได้เลยครับ หน้าเดิมหลังเดิมเนียนๆไม่มีชนหนักตัดต่อนะครับ กระจกซ้ายขวาพับไฟฟ้านะครับ Airbag เอ บี เอส นะครับ ขึ้นลงไฟฟ้าสี่บานสวยๆสมบูรณ์นะครับ ภายในเป็นเบาะหนังเดิมมาจากโรงงานนะครับ โทนดำนะครับ ถ้าใครชอบและสนใจเน้นให้ไปดูรถตรวจสอบสภาพนะครับ คันนี้รับประกันเกียร์และเครื่องยนต์ให้หนึ่งปีนะครับ ลองเช็คลองชมจะถูกใจหรือเปล่านะครับ สำหรับใครที่กำลังเล็งหารถไว้ใช้งานนะครับ คันนี้ลงล้อมาให้ใหม่นะครับ แล้วก็ยางเบิกใหม่ครับ เน้นหาไว้ใช้งานลองเช็คลองชมไปตรวจสอบสภาพนะครับ สำหรับคันนี้รับประกันเกียร์และเครื่องยนต์ให้หนึ่งปีนะครับ มือเดียวป้ายแดงไปดูรถตรวจสอบสภาพได้เลยครับ รับรองว่าไม่ผิดหวังครับ ประหยัดอึดทนนะครับ ใครจะผ่อนก็ หกพันสี่ร้อย นะครับ หก ปีขึ้นอยู่กับเครดิตดีนะครับ รับรถไปเลย ลองเช็คลองชมตรวจสอบสภาพนะครับ รถอยู่ที่กระทุ่มแบนถนนพุทธสาครนะครับ เน้นหาไว้ใช้งานนะครับ ประหยัดได้ทรงและได้สภาพนะครับ ที่สำคัญคืออะไหล่เยอะดูแลง่ายครับ All New Vios นะครับ หนึ่งจุดห้า Auto ปี สองพันสิบสาม มือเดียวป้ายแดงทรงดีสีสวยครับ เน้นหาไว้ใช้งาน ลองเช็คลองชมดูนะครับ ภายในก็ถือว่ากว้างขวางพอประมาณนะครับ ใช้งานง่ายใช้คล่องนะครับ เอาไว้อำนวยความสะดวกให้กับตนเองนะครับ ถ้าใครมีเงินดาววางเข้าไปก็จะผ่อนเบาลงนะครับ สวยสมบูรณ์เนียนๆนะครับ มือเดียวสวยๆแบบนี้ หาดูหาชมไปดูรถทดลองขับตรวจสอบสภาพนะครับ สำหรับผมก็นำเสนอนะครับ สำหรับคันนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ใครที่หารถใช้งานนะครับ จะตัดสดแจ้งมาจากช่อง YouTube ขอส่วนลดได้เลยครับสำหรับเต็นท์นี้ก็ลดให้ทางช่องเราบ่อยมากๆนะครับ ใครชอบและสนใจนะครับ ตรวจสอบสภาพด้วยตาแล้วไปดูรถได้เลยครับ ทดลองขับตัดสินใจได้แน่นอนนะครับ อย่างน้อยนะครับ คันนี้รับประกันเกียร์และเครื่องยนต์ให้หนึ่งปี มือเดียวป้ายแดงนะครับ จะพาเพื่อนพาช่างไปช่วยดูก็ได้ครับ แต่ถ้าท่านพร้อมจบนะครับ ท่านจะพาไปศูนย์เช็คที่ศูนย์ก็ยังได้นะครับ ฝากไว้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับ สำหรับรุ่นนี้ หนึ่งจุดห้า Auto นะครับ Airbag เอ บี เอส สิ่งอำนวยความสะดวกพอมีนะครับ ก็ใช้งานนะครับ อึดทนประหยัดใช้คล่องดูแลง่ายอะไหล่ไม่แพงนะครับ ศึกษาหาข้อมูลได้เลยครับ ใน Vios Club ครับ ในแฟนเพจแฟนคลับนะครับ มีคนช่วยรีวิว มีคนช่วยแบ่งปันประสบการณ์การซ่อมบำรุงดูแลการใช้งานแน่นอนครับ ลองชมนะครับ เน้นโทรเจรจานะครับ รถอยู่กระทุ่มแบน สวัสดีครับ ขอบคุณครับ